สวัสดี เพื่อนๆชาววัดม่วง ได้ข่าวว่าช่วงนี้เข้าค่ายอ่ะ
ทำเป็นมาเข้าคงเข้าค่าย จะเข้าที่ไหนอะ ดูมั่ง ปะการังอะโคตรสวยเลย
แสมสารนะ ถ้าผมไปอ่ะแสมสารอ่ะ ไม่ต้องผมไปหรอก แค่ได้ยินชื่อ ผมก็ตัวสั่นแล้ว ทะเลสวยงามมากผมไม่อยากจะบอก ที่นั่นอ่ะผมอยู่ตั้งแต่เด็ก
อยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะต้องเห็นนะจริงๆเดี๋ยวรู้เลย
รู้อะไร
ว่ามันเป็นยังไงไง
อ๋อ
พวกผมก็พูดกันมาเยอะนะ ก็ถ้าพูดยาวไปอ่ะ มันจะเสียเวลาลูกพี่ผม เอางี้ดีกว่า เชิญพวกคุณอ่ะพับกบ
เฮ้ยเฮ้ยพึบกึบเฮ้ย พับหับเฮ้ยพบกับเฮ้ย
ถูกแล้ว
พูดจะไม่ค่อยจะเถอะเฮ้ยพูดจะไม่ค่อยจะถุยเฮ้ยพูดจะไม่ค่อยจะทิ่มเฮ้ยพูดจะไม่ค่อยจะถูกเฮ้ยถูกแล้ว
เชิญ
ตลกจริงๆเลยพวกมึงเนี่ยฮาขี้เลือดเลย
เป็นบ้านเป็นตลกไหมเนี่ย งั้นเชิญพบกับลูกพี่ผมเลยดีกว่า เชิญชมครับ
ครูระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 รุ่นที่ 38 ของโรงเรียนปัญญาวรคุณทุกคน วันนี้เป็นวันที่พวกเรา มีความรู้สึกยินดี ที่ได้มีโอกาสมาจัดงานปัจฉิมนิเทศณจังหวัดชลบุรี นักเรียนโรงเรียนปัญญาวรคุณทุกรุ่น ได้สร้างชื่อเสียง สร้างเกียรติคุณให้กับโรงเรียนมาโดยลำดับ เรามีศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จ และช่วยเหลือโรงเรียนด้วยดี นักเรียนรุ่นที่ 38 ทุกคนวันนี้ถือว่าได้ประสบความสำเร็จ โรงเรียนได้ส่งพวกเราถึงฝั่ง เพื่อที่จะออกไปศึกษาต่อหรือประกอบอาชีพ หวังว่าปัญญาวรคุณจะเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาในใจของพวกเราไปตลอด ความรักความผูกพันความสามัคคีของพวกเราทุกคน จะทำให้ปัญญาวรคุณนั้น มีลูกศิษย์ลูกหาได้ช่วยเหลือดูแลโรงเรียนมาโดยลำดับ ในโอกาสปัจฉิมนิเทศในปีนี้ ผู้อำนวยการขอส่งความรักความปรารถนาดี ตลอดจนถึงความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะให้ลูกศิษย์นั้นได้ประสบความสำเร็จ ขออำนวยอวยพรให้พวกเราทุกคน ได้มีความสุขความเจริญ และสมหวังดังความปรารถนาทุกประการ ลูกปัญญาวรคุณทุกคนจะเป็นคนที่รักสถาบัน และทำความดีให้กับแผ่นดินตลอดไปครับ
เมื่อกี้เพื่อนๆยังไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ มีรองหัวหน้าทั้งสองอ่ะ ผมอยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆหน่อย เพื่อนจะได้เข้าใจมากกว่านี้ โอเคปะ
จะเป็นยังไง ไปชม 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 ไปชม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 
ไปชม
สวัสดีจ้าลูกๆม.6 ที่น่ารักทุกคน ครูดีใจนะคะ ที่วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมกับลูกๆ และอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของครูก็ได้นะคะ ที่ได้มีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมเช่นนี้ ครูกับลูกๆเนี่ยนับว่ามีความสัมพันธ์ สืบเนื่องกันมาหลายปี เราได้ร่วมกิจกรรมกันหลายๆเรื่อง ลูกๆทุกคนเป็นคนน่ารักครูหวังว่าหลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมนี้ไปแล้ว ลูกๆคงได้ข้อคิดนะคะ ได้ความสัมพันธ์ที่ดีๆ ความรู้สึกที่ดีๆ ต่อโรงเรียนต่อคณะครูกลับไปครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ลูกจะได้มีที่เรียนมีอนาคตที่สดใสในวันข้างหน้า ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนลูกๆที่รักทุกคนนะคะ อีกไม่นานแล้วนักเรียนจะก้าวไปสู่อนาคตความสำเร็จที่นักเรียนมุ่งมั่น ประกอบด้วยองค์ประกอบหลายๆด้านนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ความรู้ สุดท้ายนี้ครูก็ขออวยพรให้นักเรียนทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะในชีวิตตามที่นักเรียนคาดหวังตามความมุ่งหวังของนักเรียนทุกคนนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ในโอกาสที่นักเรียนจะจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในเร็ววันนี้ครูขอให้นักเรียนประสบผลสำเร็จ หวังสิ่งใดให้ได้สมใจ แล้วก็ขอฝากนิดนึงว่า อย่าลืมปัญญาวรคุณนะคะ ได้ดีให้กลับปัญญาวรคุณ มีทุกข์มีโศก ต้องการให้ครูช่วยเหลืออย่างไร ก็กลับมาที่ปัญญาวรคุณนะคะ ก็ขออวยพรสั้นๆเท่านี้ค่ะ ใจมากนักเรียน
เพื่อนๆก็คงจะเข้าใจแล้วครับ แต่ผมก็อยากให้ทุกคนเข้าใจมากกว่านี้นะครับ มีอาจารย์หลาย ๆ ท่าน ฝากอะไรถึงพวกคุณด้วยครับ ก่อนที่จากกันไปนะครับ ก็เขาอยากให้ทุกคนรู้ไว้ ว่า เขา คิดอย่างไรกับคุณนะครับ คุณบูครับ เชิญครับ
ไม่ว่า จะเป็น อาจารย์สมควรนะอาจารย์ชวนพิษ อาจารย์สุภกิจ อาจารย์อรศรีอาจารย์ธีรชาติ อาจารย์กัสมา อาจารย์ธนิตา อาจารย์ยุพาวันอาจารย์พนัสอาจารย์อ่อน อาจารย์นิลยา อาจารย์สุชาดา อาจารย์ชัยยา และอาจารย์มาโนช
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะเอาพวกเขาเหล่านี้มารวมและทำคลิปขึ้นมา เชิญพวกคุณทั้งหลาย ชมได้เลย
ทุกคนไม่มีปัญหา ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีถึงแม้ว่าบางคนจะเกเร แต่ในที่สุดน่าจะ จบ หรือว่าสำเร็จไปได้ทุกคน นะครับขอให้โชคดีทุกคน6/1และ ห้องอื่นๆด้วย
2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเท่าที่ครูรับเป็นที่ปรึกษาห้องเธอเนี่ยนะครูคิดว่าครูจะพยายามนำพาพวกเธอในทุกคนเนี่ยให้จบการศึกษาครับแต่ครูขอให้ลูกศิษย์ของครูทุกคนนั้นนะจงรักดีใฝ่ดีศึกษาเล่าเรียนให้จบนะครับและสุดท้ายนี้ครูก็ขอให้พวกเราเนี่ยนะประสบความสำเร็จนะครับ ขอให้อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับในสากลโลกเนี่ยนะครับจงช่วยดลบันดาลให้ศิษย์รักของครูทุกคนนั้นจงประสบความสำเร็จนะครับใน ทุกๆเรื่องที่นักเรียนต้องการในสิ่งที่ดี
ดีนักเรียนม.6 ทุกคนนะ โดยเฉพาะม.6/2 6/2 นี่ครูเป็นที่ปรึกษามาตั้งแต่ม.4 จนถึงม.6 เลย เป็นครั้งแรกด้วยน่ารักทุกคนน่ารักน่าจะจำกันตลอด นะอย่างไรก็ตามนะทั้งม.6/2 แล้วก็ม.6 อื่นๆที่จะจบเนี่ย ครูฝากคำสั้นๆไว้2อย่างวันข้างหน้าไม่มีคนเตือนแล้ว ฝากหลักไว้2ต่อ2ต่อเต่า ต่อเต่าแรก เวลาทำอะไรคือทำตามเต็มหน้าที่แห่งตน ต่อเต่าที่2ทำแล้วทำให้เต็มตามหน้าที่รับผิดชอบที่ได้รับมอบหมาย คือว่าถ้ามี2อย่างเนี่ยอย่างอื่นก็แตกแขนงไปได้น่าจะประสบความสำเร็จ ขอพวกเราโชคดี ทุกคนเป็นคนดีของประเทศชาตินะสวัสดีสวัสดีทุกคนเลยโชคดีครับโชคดีครับสวัสดี
อีกไม่กี่วันข้างหน้า นักเรียนก็จะก้าวสู่รั้วมหาลัยแล้ว ครูขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จกับการเรียนในระดับชั้นม.6 และก้าวสู่การเป็นนักศึกษาอย่างสมบูรณ์แบบครูหวังว่านักเรียนทุกคนจะนำความรู้ ความรู้สึก และก็ความรักที่ได้จากที่โรงเรียนปัญญาวรคุณนำไปใช้และปรับตัวเข้ากับสิ่งที่นักเรียนจะได้รับในโอกาสต่อไปค่ะ
นักเรียนม.ปลาย อีกไม่กี่เดือนข้างหน้า นักเรียนก็จะได้มีโอกาสตัดสินใจ ออกไปสู่โลกกว้าง ทางการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นไป เนื่องใน โอกาส ก่อนที่เราจะจากกันไปจาก รั้วม่วงเหลือง จากเครื่องแบบลูกปัญญาวรคุณ ครูก็อยากจะฝากว่าสิ่งสำคัญต่อจากนี้ก็คือเรื่องของการตัดสินใจในอนาคต ให้เลือกในสิ่งที่เรารัก เลือกในสิ่งที่เราชอบ ตัดสินใจให้ดี แล้วก็ หาตัวเองให้เจอ เจอในสิ่งที่ใช่ แล้วก็ได้เรียนในสิ่งที่ชอบ อะไรที่ผิดพลาดไปในอดีต จำไว้เป็นบทเรียน ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกๆทุกคนนะคะ จริงๆแล้วสำหรับลูกๆทุกคนเนี่ยครูได้สนิทสนมกันมาเพราะว่าครูเคยเป็นที่ปรึกษาตั้งแต่ม.4 ความสนิทสนมของเราเนี่ยก็เหมือนกับคุ้นเคยกันมากเราไม่ใช่เฉพาะ กลุ่มที่เรียนครูเท่านั้นในฐานะที่ครูเคยเป็นที่ปรึกษาตั้งแต่ชั้นม.4 เป็นต้นมาเนี่ยเราก็เคยทำกิจกรรมร่วมกันครูจำได้ดีนะคะเราเคยทำกิจกรรมร่วมกันคือจิตอาสานะคะที่เราเคยไปมูลนิธิเด็กนะคะก็นักเรียนมีความรับผิดชอบนะคะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ในท้ายสุดนี้ครูก็ขอให้ลูกๆทุกคนเนี่ยนะคะตั้งใจนะที่จะศึกษาต่อให้ได้รับความสำเร็จในชีวิตเช่นเดียวกับที่ลูกๆได้มีความสำเร็จในโรงเรียนเรา
ก็ ขอให้นักเรียน ประสบความสำเร็จทุกคนนะครับได้ เรียนในที่ ที่ชอบแล้วก็ที่หวังนะครับขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิต นะครับก็ยังคอยช่วยเหลือและดูแลอยู่ห่างๆนะครับขอบคุณครับ
ก็อยากจะให้นักเรียนทุกระดับชั้นนะ การศึกษาเพื่อชีวิต ก็อยากให้ทุกคน ได้ศึกษาต่อแล้วก็พยายามที่จะ พัฒนาตนเองจนกระทั่งประสบความสำเร็จเมื่อจบการศึกษาไปแล้วนะครับก็ขอให้มา ช่วยพัฒนาโรงเรียนปัญญาคุณของเราให้เจริญก้าวหน้าก็ขอฝากนักเรียนระดับชั้นม.6 ทุกคนนะได้ไป ศึกษาแล้วก็มาพัฒนา ลำดับต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ในโอกาสที่นักเรียนม.6 กำลังจะจบการศึกษาจากโรงเรียนปัญญาวรคุณไปครูขอแสดงความยินดี ที่นักเรียนทุกคนประสบความสำเร็จ ขอให้นักเรียน นำความรู้และประสบการณ์ ที่ได้จากการเรียนในโรงเรียนไปปรับใช้ ในการเรียนในมหาวิทยาลัย เพราะการเรียนในมหาวิทยาลัยนั้นครูคิดว่า นักเรียนจะต้อง ช่วยตัวเอง มากกว่าที่เรียนในโรงเรียนเพราะว่า อาจารย์ ในมหาวิทยาลัยจะสอนค่อนข้างเร็ว นักเรียนจะต้อง จดบันทึกเลคเชอร์เนี่ยครูคิดว่า ในรายละเอียดต่างๆที่นักเรียนได้เรียนในห้องเรียนในมหาวิทยาลัยนักเรียนจะได้ ความรู้ไม่ค่อยละเอียดมากนัก นักเรียนจะต้องไปหาโอกาสศึกษาเพิ่มเติม จากห้องสมุด การเรียนในมหาวิทยาลัยนั้น จะค่อนข้างยากกว่าที่เราเรียนในโรงเรียนเพราะฉะนั้น นักเรียนต้องมีความขยัน อดทนอย่าท้อถอย ครูขอให้กำลังใจ ขอให้นักเรียนทุกคน ประสบความสำเร็จในการศึกษาต่อใน ระดับมหาวิทยาลัย
ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ดูแลช่วยเหลือครูมาตลอด รู้สึกประทับใจ ไม่โดยเฉพาะทุกคนส่วนใหญ่ทำให้ครูค่อนข้างที่จะรู้สึกผูกพัน อยากจะเป็นที่ปรึกษาให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะคะ ก็ เป็นอะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นคนดีของสังคม แค่นี้ครูก็ ภูมิใจกับนักเรียนทุกคนแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับครูนะ ถึงแม้มันจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆที่พวกเราเนี่ยได้มาเจอกันได้รู้จักกัน แต่ว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีช่วงหนึ่งที่น่าจดจำมากๆเลย ตอนนี้ชีวิตพวกเราทุกคนก็เหมือนกับลูกนกพร้อมแล้วที่จะกางปีกบินขึ้นไปสู่ท้องฟ้า ก็จะไม่มีใครคอยดุด่าว่ากล่าว ไม่มีใครคอยมาจ้ำจี้จ้ำไชพวกเราอีกต่อไปแล้ว การก้าวเดินแต่ละก้าวต่อจากนี้ไป นักเรียนจะต้องมีสติแล้วก็มั่นคง สำหรับครูก็จะอยู่ตรงนี้คอยดูความสำเร็จของพวกเราทุกคนตลอดไป โชคดีค่ะ
จ้าสวัสดีนักเรียนทุกคน ใกล้จะจบแล้วนะคะ ตั้งใจเรียนให้มากกว่านี้หน่อย ใครที่ไม่ตั้งใจเรียนมันจะไปมีผลกับเรานะคะ ครูหวังว่าพวกเราทุกคนคงเป็นคนดีเป็นเด็กดี ถึงแม้ว่าในช่วงเวลาที่อยู่กับครูแล้วมีทั้งสนุกสนานปวดหัว สารพัดแต่พวกเธอก็เป็นคนมีน้ำใจเป็นคนมี ความรักความเมตตาแล้วก็ช่วยงานครูได้เยอะมาก แต่เธอต้องช่วยตัวเองด้วยช่วยในการเรียนเพื่อที่จะได้มีอนาคตที่สดใส เพราะฉะนั้น ขอให้เธอทุกคนมีความสุขและประสบผลสำเร็จในชีวิตต่อไปในอนาคตนะคะอย่าลืมครูประจำชั้นคนนี้ด้วย ครูนิรยาแก้วนิดนะคะ
ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นม.6 ทุกคนนะคะ ที่จะสำเร็จการศึกษาจากปัญญาวรคุณของเราไปนะคะ ไม่มีอะไรมากก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นที่ปรึกษากัน แล้วก็ได้ดูแลกันนะคะ ถึงมันจะเป็นเวลาสั้นๆ ก็ นักเรียนก็ทำให้ครูมีความสุขเนาะก็สุดท้ายก็ขอฝากให้นักเรียนทุกคน นะคะ จงประสบความสำเร็จไม่ว่าเราจะเลือกเส้นทางใดก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเรียนต่อหรือว่าจะไปทำงาน ก็ขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงานของทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนม.6 ทุกคนนะคะก็ สิ่งที่สำคัญเนี่ยคือครูอยากจะให้นักเรียนเนี่ย รักกันแล้วก็สามัคคีกันอยากจะอวยพรให้ทุกคนเนี่ย ได้มีที่เรียนต่อที่ตัวเองใฝ่ฝันเอาไว้บางคนได้แล้วบางคนก็ยังไม่ได้ก็คือยังรออยู่ ยังรออย่างมีความหวังก็ขอให้นักเรียน ยังคงความหวังนั้นต่อไปนะคะครูเชื่อว่ายังไงทุกคนต้องได้มีที่เรียนแน่นอน เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ